สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องสุขภาพของปลานะฮะผมจะเริ่มจากตัวนี้ Prazy นะครับเป็นยาที่ฆ่าปรสิตแล้วก็ฆ่าพยาธิด้วยคราวนี้ Prazy ผสมอาหารได้ไหมมีคนถามมาผมก็ตอบเลยว่าผสมได้อันนี้เป็นอาหารผมเนี่ยจะให้กับปลา Tamasaba มาชมปลากันครับ โอเคปลา Tamasaba บ่อนี้เดี๋ยวผมจะให้อาหารคราวนี้อาหารปลาพวกนี้นะครับเป็นอาหารสำหรับ Tamasaba ที่เราเตรียมไว้เราให้เขาอยู่ประจำแต่คราวนี้ผมอาจจะฆ่าพยาธิและปรสิตปลา Tamasaba พวกนี้ทำไมผมถึงฆ่าพยาธิและปรสิตปลา Tamasaba พวกนี้ 1คืออยู่กลางแจ้ง นะครับ 2 Tamasaba คือปลาทองซึ่งทุกคนจะบอกว่าเอ้ยปลาทองอ่ะอุ้ยเดี๋ยวก็หงายเดี๋ยวก็หงายเดี๋ยวก็หงายนะครับใช่จริงครับเพราะว่าบางทีมันกินมากมันกินไม่หยุดเลยนะครับมันก็จะหงายเพราะว่าถุงลมเขาไม่แข็งแรงนะครับคราวนี้ผมก็จะทำวิธีในการที่ฆ่าพยาธิด้วยฆ่าปรสิตด้วยเพื่อที่จะให้เขามีสุขภาพที่ดีขึ้นเราก็เลยใช้เป็นตัว Prazy ตัวนี้ โอเคผมจะมาที่วิธีการผสมวิธีการผสมเนี่ยผมก็จะใช้น้ำเปล่าใส่กับ Prazy อัตราส่วนเนี่ยแค่นี้เอง ต่ออาหาร250อาหาร250กรัมอัตราส่วนแค่ 0.5 กรัมเท่านั้นนะครับโอเคนะผมจะเทลงไปอ้าวแล้ว Prazy ไม่ต้อง dilute กับแอลกอฮอล์เหรอครับสำหรับการผสมอาหารปลาผมจะไม่ dilute กับแอลกอฮอล์ผมก็จะเทลงไปหลังจากนั้นหลังจากที่ผมเทลงไปแล้วผมก็จะเอานำไคโตซานเนี่ยตัวนี้เป็นไคโตซาน ผมใช้โดยตลอดใช้มา 20 ปีก็ตัวนี้เป็นไคโตซานจากเยอรมนีสารสกัดหยอดลงไปนะครับ แล้วก็ใส่วิตามินด้วย ย้ำนะครับ การที่คุณจะฆ่าพยาธิได้หรือฆ่าปรสิตในสายเลือดของปลาได้อย่างต่ำ5 วันติดต่อกันถ้าว่าห้ามเกิน7 วันนะครับห้ามเกิน7 วันติดต่อกัน5 วันเราจะฆ่าปรสิตภายในของตัวปลาได้หมด นะครับนี่คือวิธีการให้อาหารนะครับโอเคหลังจากนั้นผมก็จะได้แล้วเสร็จแล้วผมก็เทลงไปเลย นะครับ ผสมกับอาหารปลา อาหารปลาในนี้ ผมให้2สูตร อันนึงเป็นเร่งโตอันนึงเป็นเร่งสีเพราะตัวเร่งสีตัวเนี้ย มันแค่ประมาณทัก30 กว่าเปอร์เซ็นต์ นะฮะแต่เร่งโตผมมีให้บ้างเร่งโตตัวนี้ก็ 42% นะครับ โอเค เนี่ยนะครับ หลังจากนั้นแล้วจริงๆแล้วเราจะพักเอาไว้ ดูที่อาหารปลา เราจะพักไว้ก่อนแต่ผมไม่พักนะผมจะลองให้ดูแต่จริงๆแล้วคุณควรจะพักไว้ให้มันหมาดๆนะครับแล้วก็ให้มันซึมเข้าไปในอาหาร แค่นี้เอง 0.5 กรัมนะครับเพราะว่า2 กรัมเนี่ยมันต่ออาหาร1 กิโลปลาของคุณก็จะมีสุขภาพที่ดีปลอดปรสิตยิ่งฝนไม่ค่อยตกพอตกลงมาเนี่ยงานเข้าทุกทีนะครับ เนี่ยอยู่กลางแจ้งชมฮะ เป็นที่ที่กลางแจ้งเลยนะครับไม่มีอะไรปิดเลย มีอยู่อย่างเดียวคือตะข่ายที่ปิดไว้นะครับ โอเคนะครับผมจะให้แล้ว หอมอ่ะ ผมว่าผมอยากให้วิตามินอีก สิ่งพวกนี้ทั้งวิตามินวิตามินถ้าจะทำให้น้ำออกแดงอะนะครับแต่ผมว่ามันช่วยปลาเยอะวิตามินรวมนะครับไคโตซานอ่ะใช้นิดเดียวก็ได้ แต่ผมเป็นคนมือหนักไคโตซานใส่เข้าไปยังไงก็ทำให้น้ำดีด้วยเพราะมันเป็นโปรไบโอติก เอานะ ผมให้เลย ปลาทองไม่มีอายหรอกครับ นิสัยปลาทองเป็นแบบนี้ปลาทองกินได้ทั้งวันปลาทองไม่มีอาย ปลาทองสมองสั้น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดีที่สุดคือรักษาสุขภาพไว้ เมื่อไหร่ที่เขาสุขภาพไม่ดีปั๊บอาการจะเกิดเร็วมากปลาทองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมเรื่องภายในของปลาทองสำคัญมากโปรโมชั่นพิเศษสำหรับ Prazy นะครับ3 วันเท่านั้นนะครับโปรโมชั่นแรกเนี่ยถ้าเกิดท่านสั่งซื้อ Prazy กับเรานะครับในทุกๆช่องทางกระปุกละ900 บาทจัดส่งฟรีแต่ถ้าเกิดท่านซื้อ2กระปุก 1,700 บาทคราวนี้มันจะมีอีกช่องทางหนึ่งที่เป็นช่องทางพิเศษแต่ทุกท่านจะต้องเข้าไปสั่งในห้องนั้นเท่านั้นนะครับสั่งช่องทางอื่นผมไม่ให้นะเพราะว่าอันนี้คือโปรโมชั่นที่ไม่เคยลดขนาดนี้นี่เป็นครั้งแรกแล้วก็ไม่เอาอะไรกันนะฮะคราวนี้ในห้องนั้นชื่อว่าห้องพูดคุยปลาคาร์ฟอุปกรณ์และอาหารยาของทางเราเข้าไปสั่งในห้องนั้นไป activate ในห้องนั้นท่านจะได้ส่วนลดนะครับที่กระปุกละแค่800 บาทจัดส่งฟรีครับ Prazy มีติดบ้านไว้ครับขอบคุณครับ